สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องนะครับ เช้านี้ก็พาลูกชายมายามไซกุ้ง หาอยู่หากินตามภาษาวิถีคนชนบทนะครับ ใส่ไซกุ้งไว้สามหลังนะครับ กับเป็นเหยื่อก็เป็นเหยื่อข้าวเหนียวนั่นแหละ ใส่ไว้ลองเบิ่งนะครับ จั่งค่อยสิมาเปลี่ยนเป็นหัวอาหาร ไปลุ้นไปชมนำกันครับว่าสิได้บ่ได้ เข้าช่างมัน นี่เพิ่นใส่ปลาไหลไว้นำเพิ่นว่า มีไหม มีปลาไหลไหม มีไหม วางก่อนนี่ มีไหม เออ ไม่มีหรอกอันนี้ ไม่น่าจะมี เอาไปอยู่ใส่กุ้ง เออ ดักที่ดัก ดักน้ำ เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ตอนเย็น พอ ไปยามกุ้งอ่ะ เออ เดี๋ยวพ่อปักให้ ไปดูกุ้งไป เดี๋ยวพ่อเอากุ้งขึ้นให้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งกุ้งอันที่สองพี่น้อง เอาดึงไม้ ให้พ่อเอาไม้ใส่ให้ เอาดึง เออ ดึงขึ้นดิ อู้ อันนี้มีเยอะอยู่ อันนี้ติดอยู่พี่น้อง อ่ะ นู่น ปลาหลายอยู่ โอเค เบิ่งอันที่สาม ไป เอาไว้ก่อน ดูที่สามไป อะไรลูก เออ ไม้มันลงไป จับเอามา เบิ่งอันที่สาม ลุ้นพี่น้อง สิมีกุ้งบ่ ใส่เหยื่อข้าวเหนียว บ่ได้ใส่หัวอาหารเด้อ มื้อแลงค่อยใส่เป็นหัวอาหารเบิ่ง โอ้ อันนี้ก็ติดพี่น้อง ขนาดข้าวเหนียวยังติดเสยว่ะ โอ้ย ดิ้นสวดๆ อยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเทเบิ่งนะครับ อ่ะ หลังจากได้กุ้งมาพี่น้อง เพิ่นก็มาคัดโตน้อยโตใหญ่ของเพิ่นน่ะนี่ คัดหอยคัดหยังของเพิ่นออกนั่นแหละ หนูคัดตัวใหญ่กับตัวเล็กออกบ่ลูก คัดอะไรออก อ๋อ อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก อ๋อ คัด เพิ่นกำลังคัดอยู่พี่น้อง ตัวสิได้ทอดเนาะ
ก็ตัวใหญ่หัวใหญ่หน่อย
โอเค คัดเลยครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ทอดแล้วพี่น้อง นี่สามหลังกับเหยื่อข้าวเหนียว